มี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 สองตี้มั้ง
เออ
Number two,
มันต้องมีแล้วล่ะ
อืมให้รู้ด้วยว่าที่นี่คือที่ไหน
โอ้โหคุณคุณลงซัดที่กูไม่มีปืนเลย
ไม่ถูกไหม
ไม่รู้ว่ะ
โอ้ยซี่
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
มาแล้ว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 
อุ้ยโอ้โหข้างล่าง
เฮ้ย
ข้างล่างเต็มไปหมดเพื่อน
ตาย อันนี้ตายเลยอันนี้ตายเลย มีอีกเหรอ
มีอีกข้างล่างเต็มไปหมดเลย
อันนี้มาคนเดียวแน่เลยว่ะ
เฮ้ยขวาขวาขวาแซนแมนขวา แบบคิดยกให้หนึ่ง
ตามแซดแมนอยู่ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว น็อก เดี๋ยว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 ไม่พร้อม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 
เก็บศพสารใช่ปะ
ไปเก็บศพซันนะเฮ้ยไหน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 แซดแมนแซดแมน ตายแล้ว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง อุ้ยเหี้ย อุ้ยไอ้ตูนข้างล่าง
หมดโอ้โหย โคตรเดือด
ไปชุบเพื่อนทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มังกรสันมังกร
มังกรไหนอยู่ไหน
หุ่นยนต์
สองห้าสองห้า
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยสี่ตัวเลยเหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงอยู่ยิงอยู่ โดน แม่หุ่นยนต์ไหลไปนู่นเลย ไปหุ่นยนต์ก่อนได้ปะ
เฮ้ยมันมาหากูมันมาหากู
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอันตรายอันตรายแมว
มันอยู่กับกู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 
อันตรายมากอันตรายมาก
กูกูไปเอาหุ่นยนต์นะ
ทักทายก่อน
อยู่กับแซดแมน
มันอยู่มันอยู่บนสุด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 บนสุดเลย
อยู่ไปอยู่ไป แค่มันอยู่บนสุด
อุ้ยลูกไฟมาลูกไฟมา อ๋อมังกรอยู่นู่น เอามาเลยเอามาเลย
ไอ้เคี้ยแหลกพ่อมึง ไอ้เคี้ยแหลก
โอเคมังกรมังกรสู่ขีดแล้ว
Marking target location.
อุ้ยแหลกไอ้เหี้ย
โดนไปดิ น็อก เอาเปล่าเอาเปล่า
ไปเข้า
ยังมีอีก
ไอ้ข้างหลังมีเหรอ
รั้ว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 มีรั้วมี
ไปเบอร์สี่
เอ้ยกูกูดูอยู่ข้างบนอยู่กูดูอยู่ข้างบนเข้าเลยก็ได้
ไปต้นไม้ต้นไม้ซัน
ต้นไม้ไหนอ่ะ
อุ้ยเหี้ย ซันซันซันมาช่วยหน่อย
ไหนไหนไหน
นี่นี่ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
กูกดไว้ให้อยู่ข้างบน
โดนหัวโดนหัว
ซันมานี่ซัน
ยิงอยู่อยู่โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กดไว้หน่อยนะเพื่อน โดนหัวไปสองสามนัดอะ
เหี้ยทุกอย่างคือหลุดหมดเลย
โคตรเดือดเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์สี่อย่าพึ่งเบอร์สี่อย่าพึ่งอย่าอย่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
เอาเหรอ
กูกูอยู่ข้างบน
ไอ้เต่าเต่ามีกระสุนเขียวให้ปะ
กูใช้เอลใช้ พี เก้าศูนย์อะ
เอาเหรอ
ตรงนี้
Marking target location. Spot an enemy.
หมวกสี่ซะด้วย
กูกูกูเข้ามาในนี้นะกูมาเก็บศพก่อนไม่มีกระสุนแล้ว
โดน
เฮ้ยเหี้ยนี้
อุ้ยเหี้ยใครวะเหี้ยตัวเดิมอีกแล้ว
น็อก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 
สัตว์
น็อกตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
เฮ้ยเดี๋ยวกูลุยแล้วไอ้เหี้ย ดูเรื่องปวดประสาทไอ้สัตว์
โอ้ยมันยิงกูมันยิงกู
ไอ้น้องหนึ่งน้องหนึ่ง น้องหนึ่ง
เข้าเลยก็ได้เข้าเลยก็ได้
ซันซันกำลังไปหา
มึงกระสุนกูเหลือชุดสุดท้ายแล้ว
กูหาหาอยู่หาอยู่
ตามมา
มันน็อกมันน็อกสองตัว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยกูดูอยู่ข้างบนอยู่ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วหนึ่งเหลือว่าเหลือสาม เฮ้ยฉลามไกล
หมด ใช่ป่าวะ เฮ้ย
ๆนู่นนู่นนู่นไกล
หมดแล้ว
เวน
ๆนู่นไม่มันหนีมันหนีมันหนี นู่นหนีไปนู่นละ
Marking target location. Spot an enemy.
หนีไปไกลมากมันมันเพนอะ มันไปจุดชุบนี่แน่เลยว่ะ
ปล่อยไปปล่อยไป
Target location.
มึงมึงไปไปตามจุดชุบปะหุ่นยนต์อยู่ไหนอะ เฮ้ยเต๋าเต๋าครับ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  โลหนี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  ขวาหน่อยซ้าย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 หน่อย ซ้ายหน่อย
ควายไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
ไหนอยู่ในบ้านปะ
ไม่รู้อ่ะมันฟิวอ่ะกูกูลงก่อน
ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เฮ้ยนั่นน่ะเต๋าเห็นเปล่าข้างหน้าแปลงร่างเลยแปลงร่างเลยแปลงร่างเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วคุณไม่แปลงร่างอ่ะ
เป็นล่าง
Is down.
กูแปลงไม่ได้กูยังอยู่วินาทีอยู่ มึงให้กูแปลงเป็นในตัวรถแล้วให้กู
Pick up my respawn coin.
แปลงหุ่นยนต์ได้ไง
Thanks.
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
Is down.
โอ้ชิต
บ้านเหรอ
ข้างในข้างในเพื่อนห้องเลย
Is eliminated. Please pick up my respawn coin. Thanks.
หมดยังวะ
หมดแล้ว ตัวหนึ่งดีเหลือคนเดียว
เฮ้ยเราต้องเข้าวง
เฮ้ยนู่น
เฮ้ย
เจอแล้วที่มาของเสียง
สวย
เออ
โอ้โหสุดยอดครับ เฮ้ยตานี้เดือดตานี้เดือด
เก่งมากอะตอนนี้
ยอดสุดยอดปิดท้ายได้สวยก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสวัสดีครับ